สวัสดีครับ ผมปฐมพรนะครับ จากฝ่ายวิศวกรรมเทคนิคนะครับ จะมาแนะนำการขับขี่รถบรรทุกให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการขับขี่รถบรรทุกให้ประหยัดน้ำมันนะครับ ขึ้นอยู่กับ สอง ปัจจัยหลักๆนะครับ ที่ควบคุมได้ก็คือหนึ่งนะครับ รถบรรทุกนะครับ ต้องประหยัดน้ำมันและพร้อมใช้งานอยู่เสมอนะครับสองนะครับ พนักงานขับรถนะครับ ต้องมีเทคนิคในการขับขี่ให้ประหยัดน้ำมันนะครับผม ในส่วนแรกจะขอแนะนำการตรวจเช็ครถบรรทุกให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ โดยมีจุดตรวจเช็ค เก้า จุดนะครับ และในวันนี้ผมมากับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านรถบรรทุกที่จะมาแนะนำการขับขี่รถบรรทุกให้ประหยัดน้ำมันนะครับ ขอแนะนำอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านรถบรรทุกครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์แสนโชคบุญมิตร วันนี้จะมาแนะนำจุดตรวจเช็ครถประจำวันครับ
จุดตรวจเช็ครถประจำวันมีอะไรบ้างครับอาจารย์
อ๋องั้นติดตามมาเลยครับ เชิญ
จุดตรวจเช็ครถ เก้า จุด มีดังนี้ จุดที่ หนึ่ง ล้อหน้าขวา ตรวจเช็คความเรียบร้อยของล้อและยาง จุดที่ สอง ด้านหน้ารถ ตรวจเช็คการรั่วซึมของวาล์วลมเบรก และกระปุกพวงมาลัย ตรวจเช็คระดับน้ำมันคลัตช์และน้ำยาฉีดล้างกระจก จุดที่ สาม ล้อหน้าซ้าย เริ่มต้นด้วยการยกหัวเก๋งขึ้น ตรวจเช็คความเรียบร้อยของล้อและยาง ตรวจเช็คสายพานหน้าเครื่องยนต์ ตรวจเช็คระดับน้ำหล่อเย็น น้ำมันพาวเวอร์ และน้ำมันเครื่องยนต์ จุดที่ สี่ ด้านซ้ายของตัวรถ เช็คระดับน้ำกรดของแบตเตอรี่ และตรวจเช็คกรองดักน้ำว่าปกติหรือไม่ จุดที่ ห้า ล้อหลังซ้าย ตรวจเช็คความเรียบร้อยของล้อและยาง เช็คการรั่วซึมของระบบลม จุดที่ หก ด้านท้ายรถ ตรวจเช็คโคมไฟท้าย และผ้ายางบังโคลนว่ามีการชำรุดเสียหายหรือไม่ จุดที่ เจ็ด ล้อหลังขวา ตรวจเช็คความเรียบร้อยของล้อและยาง เช็คการรั่วซึมของระบบลม จุดที่ แปด ด้านขวาของตัวรถ ตรวจเช็คการรั่วซึมตามข้อต่อสายลม ถังลม และเดรนน้ำออกจากถังลม จุดที่ เก้า ภายในห้องโดยสาร หมุนสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง เอ ซี ซี แล้วตรวจเช็คไฟสัญญาณเตือนที่หน้าปัดเรือนไมล์หรือเสียงสัญญาณเตือนว่าปกติหรือไม่ จุดตรวจเช็ครถ เก้า จุดรอบรถ ควรหมั่นตรวจเช็คเพื่อให้มั่นใจในทุกการเดินทาง
อาจารย์แสนโชคครับ อาจารย์มีเทคนิคอะไรที่ทำให้ช่วยขับขี่ประหยัดน้ำมันได้บ้างครับ
อ๋อ ง่ายๆครับ มีทั้งหมด เก้า ข้อ
เก้า เทคนิคการขับรถฮีโน่ให้ประหยัดน้ำมัน หนึ่ง การออกตัวอย่างนุ่มนวล สอง การใช้เกียร์ให้เหมาะสมกับความเร็วรถ สาม การใช้ความเร็วรถในระดับที่ประหยัดน้ำมัน สี่ การควบคุมความเร็วรถให้คงที่ ห้า การใช้เทคนิคเครื่องยนต์ช่วยเบรก หก การไม่ติดเครื่องยนต์เดินเบาทิ้งไว้โดยไม่จำเป็น เจ็ด การตรวจเช็คและซ่อมบำรุงรถให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ แปด ใช้ระดับแรงดันลมยางให้เหมาะสมกับการบรรทุก เก้า ไม่ปรับแต่งเครื่องยนต์
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเทคนิคทั้ง เก้า ข้อนี้จะทำให้รถประหยัดน้ำมันได้จริงหรือไม่นะครับ
เทคนิคที่หนึ่ง การออกตัวอย่างนุ่มนวล เทคนิคนี้คือการออกตัวรถโดยเหยียบคันเร่งไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้รอบเครื่องยนต์อยู่ในแถบสีเขียว เพราะถ้าเหยียบคันเร่งจนมิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะส่งผลต่อการสิ้นเปลืองน้ำมันจำนวนมาก ผลการทดสอบการออกตัวรถแบบนุ่มนวล ในระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร การออกตัวรถแบบนุ่มนวล ประหยัดน้ำมันกว่าการออกตัวรถแบบไม่นุ่มนวลมากถึง หกสิบ ซีซี หรือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เทคนิคที่สอง การใช้เกียร์ให้เหมาะสมกับความเร็วรถ เทคนิคนี้พูดง่ายๆคือ การไม่ลากเกียร์นั่นเอง เพราะการลากเกียร์จะทำให้รอบเครื่องยนต์สูง และสิ้นเปลืองน้ำมันมาก ดังนั้นการใช้เกียร์ที่ถูกต้องจึงต้องรู้จักเปลี่ยนเกียร์ตามจังหวะ และเหมาะสมกับความเร็วของรถ จากการทดสอบรถใช้ความเร็วที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นระยะทาง ห้า กิโลเมตร พบว่าการใช้เกียร์ แปด ประหยัดน้ำมันกว่าการใช้เกียร์ เจ็ด มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ซีซี หรือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เทคนิคที่สาม การใช้ความเร็วรถในระดับที่ประหยัดน้ำมันที่สุด เทคนิคนี้คือการขับรถโดยใช้ความเร็วที่เหมาะสม ดังนั้นจึงทำการทดสอบรถในระยะทาง ห้า กิโลเมตร ที่ความเร็ว แปดสิบ เจ็ดสิบ และ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากผลการทดสอบพบว่า ขับรถที่ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประหยัดน้ำมันกว่าการขับรถที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซี หรือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทคนิคที่สี่ การควบคุมความเร็วรถให้คงที่ เทคนิคนี้คือ การรักษาความเร็วให้คงที่ ไม่ใช้ความเร็วรถแบบขึ้นขึ้นลงลง ซึ่งจะส่งผลต่อการสิ้นเปลืองน้ำมันที่มากขึ้น ดังนั้นเพื่อแสดงให้เห็นจึงทำการทดสอบที่ระยะทาง ห้า กิโลเมตร โดยการขับรถที่ความเร็วคงที่ ที่ความเร็ว หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และการขับที่ความเร็ว หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบบขึ้นขึ้นลงลง จากผลการทดสอบพบว่า ขับรถที่ความเร็ว หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประหยัดน้ำมันกว่าการขับรถที่ความเร็วไม่คงที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึง แปดสิบ ซีซี หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เทคนิคที่ห้า การใช้เครื่องยนต์ช่วยเบรก เทคนิคนี้คือ การใช้เครื่องยนต์ชะลอความเร็วรถ ซึ่งเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง และเกิดขึ้นในแต่ละวันอยู่แล้ว การใช้เทคนิคนี้จะช่วยให้การประหยัดน้ำมันมากขึ้น การใช้เทคนิคเครื่องยนต์ช่วยเบรก ทำได้ง่ายๆโดย ปล่อยแป้นคันเร่งคาเกียร์ไว้ แล้วให้ปล่อยเคลื่อนที่ด้วยแรงเฉื่อย ในจังหวะนี้เครื่องยนต์จะไม่มีการฉีดน้ำมัน ส่วนการใช้เกียร์ว่างแล้วปล่อยไหลเข้าไฟแดง หรือลงทางลาดชัน นอกจากจะไม่ประหยัดน้ำมัน ยังเสี่ยงต่ออุบัติเหตุอีกด้วย จากการทดสอบการใช้เทคนิคเครื่องยนต์ช่วยเบรกที่ระยะทาง สี่ร้อย เมตร เทียบกับการใช้เกียร์ว่าง เทคนิคเครื่องยนต์ช่วยเบรกจะประหยัดน้ำมันได้ถึงครั้งละ สี่สิบเจ็ด ซีซี เทคนิคที่หก การไม่ติดเครื่องยนต์เดินเบาทิ้งไว้โดยไม่จำเป็น ซึ่งจากการทดสอบการติดเครื่องยนต์เดินเบาทิ้งไว้เป็นระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง จะสิ้นเปลืองน้ำมันถึง หนึ่งจุดสี่ ลิตร เทคนิคที่เจ็ด การตรวจเช็คและซ่อมบำรุงรถให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ซึ่งการที่รถสมบูรณ์พร้อม การสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะประหยัดที่สุด และลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดจากการสึกหรอของรถได้ เทคนิคที่แปด ใช้ระดับแรงดันลมยางให้เหมาะสมกับการบรรทุก ถ้าบรรทุกมากก็ควรเพิ่มแรงดันลมยางให้มากตามไปด้วย แต่ไม่ควรเกินขีดจำกัดยางที่ระบุไว้ และหมั่นตรวจเช็คอยู่เสมอ อย่างน้อยเดือนละสองครั้ง ข้อดีของแรงดันลมยางสูงคือจะทำให้ประหยัดน้ำมันและการทรงตัวดี ข้อดีของแรงดันลมยางน้อยคือจะช่วยลดการสั่นสะเทือน เทคนิคที่เก้า ไม่ปรับแต่งเครื่องยนต์ ซึ่งการปรับแต่งเครื่องยนต์จะส่งผลให้การทำงานของเครื่องยนต์ไม่ปกติ อาจทำให้เกิดการสึกหรอ อายุการใช้งานของเครื่องยนต์สั้นลง และถ้าเครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์ การสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะมากขึ้น
เป็นไงกันบ้างครับ เทคนิคการประหยัดน้ำมันทั้ง เก้า ข้อไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ผมปฐมพรและทีมงานต้องขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ